ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีรูปแบบการแขวนพระนอกเสื้อมาให้ชมอีกแบบหนึ่ง คือวันนี้เป็นเชือกร่มถัก นะครับ2มิล คือวันนี้มาใช้ กับ พระร่วงรางปืนองค์นี้ครับ คือต้องบอกเลยว่าโอ้โหแขวนชุดนี้ออกไปนี่คนมองทั้งตลาด คือถ้าใจไม่ถึงเนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าอย่าแขวนนอกเสื้อกับพระร่วงแบบนี้ออกไปคือหลายคนนี่แซวกันเลยครับว่าแบบนี้เนี่ยจอมขมังเวท คือน้าแอดยังต้องหลบนะครับถ้าแขวนแบบนี้ แต่ว่าสำหรับ คนที่ชอบ ความโดดเด่นครับ ต้องบอกว่าแนะนำเลยครับว่า แบบนี้เนี่ยจัดจ้านมาก คือใครเห็นใครต้องมองครับใครเห็นใครต้องทัก คือถ้า ไปกลางวันกลางวันนะครับแบบนี้โอ้โห คนได้เพื่อนเยอะเลยแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยครับอันนี้ก็ อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะอาจจะมีคนมาลองของได้ นะครับสำหรับพระ สายหลักแบบนี้ครับ โอ้โหพอจับขอบเข้ามานี่อลังการมากเลย คือจริงๆก็จะชวนดูสร้อยครับแต่ว่าโอ้โหพระร่วงรางปืน ใครก็อยากมีครับ พอจับขอบแขวนนอกเสื้อด้วยสร้อยเชือกร่มแบบนี้ โอ้โหแบบนี้คือคิดว่าอาจารย์สายเหนียวมาเองอะครับ ก็สวยงามแบบนี้เข้มขลังดีแล้วก็ ใครที่แขวนพระนอกเสื้อลุคนี้ครับ มันจะดูเป็นลุคของคนที่ชอบเครื่องรางของคนที่ ชอบสายมูจัดๆครับอันนี้ก็ลองดูเดี๋ยวผมให้ดูที่ด้านหลัง เนี่ยครับแขวนพระนอกเสื้อถ้าเราแขวน2องค์แบบนี้ครับ ก็จะมีการล้างน้ำหนักไว้ที่ด้านหลังแบบนี้ก็จะทำให้พระที่อยู่ด้านหลังนะครับก็โดดเด่นองค์นี้เป็นพระปกโพเนื้อเบญจสิริก็สวยงามครับองค์นี้ก็เป็นพระสวยอีกองค์หนึ่งเป็นพระที่มีขนาดเขื่อง คือที่เอาไว้แบบนี้เพราะว่า สามารถปรับเปลี่ยนสามารถที่จะเลื่อนไปไว้ด้านหน้าได้ เนี่ยครับถ้าเราเบื่อเราก็เลื่อนสร้อยมาด้านหน้าแบบนี้ข้อดีของการแขวนพระลักษณะนี้ครับก็คือเราจะสามารถเปลี่ยนลุคได้ทันทีทันใดเลยเมื่อเรา กลับสร้อยดีของการแขวนพระนอกเสื้อแล้วก็ใช้สร้อยที่มีห่วง2ห่วงหน้าหลังแบบนี้ครับเราสามารถเปลี่ยนลุคได้ทันทีทันใดเลย ก็ฝากไว้สำหรับคนรักคนชอบสำหรับคนที่มีพระหลายๆองค์ไม่อยากมีสร้อยหลายๆเส้นนะครับ หาแบบนี้มาใช้แล้วก็มาใช้ร่วมกับ ตะขอปากเป็ดแบบนี้ครับก็เปลี่ยนพระได้ง่ายเปลี่ยนพระได้เร็วสะดวกดีนะครับแล้วการที่เราแขวนนอกเสื้อแบบนี้ เรื่องของ ขี้เหงื่อที่จะทำให้สร้อยมีกลิ่นอะไรแบบนี้ก็ช่วยได้ครับแบบนี้ก็เชือกร่มที่เราใช้เนี่ยก็จะไม่ได้สัมผัสกับร่างกายเราโดยตรงเพราะฉะนั้นเรื่องของกลิ่นเรื่องของอะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยมาก นะครับเราเปลี่ยนลุคเรา ทำได้ง่ายเลยแบบนี้เราอยากจะเปลี่ยนมา ด้านหน้าก็ง่ายๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับก็สะดวกดี สำหรับการแขวนพระนอกเสื้อด้วยสร้อยแนวนี้สไตล์นี้ นะครับก็ให้อีกลุคหนึ่งฝากไว้สำหรับการแขวนพระนอกเสื้อกับ พระร่วงรางปืนสไตล์สร้อยแบบนี้ครับสร้อยถัก ที่ต้องบอกว่าแบบนี้โดดเด่นเป็นสง่าเห็นมาแต่ไกล วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีพระร่วงรางปืนบารมีพระปรกโพธิ์คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ